คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่ม มีหนวดให้โลกจำ ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ
แต่หนูก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับคุณไสย
อา
เรื่องนี้เป็นคุณหนึ่งฝากเล่า ฝากเล่าเลยจริงๆ
โอเค
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนูได้รับมาจากอาจารย์บองพี่พี่ออก
ครับ
เขาคุณหนึ่งฝากเรื่องนี้มาให้กับทางอาจารย์บ้องแล้วพี่บ้องก็ได้คุยกันว่าพี่บ้องก็ไม่กล้าเล่าเรื่องนี้เหมือนกันหนูก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าหนูต้องขออนุญาตคุณหนึ่งตรงนี้เลยนะคะว่าถ้าหากฟังอยู่ดูอยู่หรือทางพี่บ้องด้วยเจ้าของเรื่องไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายไหนก็แล้วแต่ขออนุญาตหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าเป็นวิทยาทานหากว่าเนื้อเรื่องตรงไหนที่หนูเล่าไปมันดูติดติดขัดขัดหรือมันข้ามบางช่วงบางตอนซึ่งมันไม่สามารถที่จะเอานำมาออกอากาศได้ทั้งหมดหนูต้องขออภัยไว้ตรงนี้นะคะพี่ๆคะบอกจริงๆต้องขออภัยแล้วก็ขอบคุณที่ฝากเรื่องไว้ด้วยหนูจะถ่ายทอดให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ละกัน
อืม โอเค
มาเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์มัดมือชกค่ะก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะหนูแอดมินตะวันเองตะวันนั่นเองก็จะมาถ่ายทอดเรื่องไสยศาสตร์มัดมือชกจากคุณหนึ่งที่ส่งต่อมาให้ทางเราเล่าเนาะ
อืม ครับ
เรื่องนี้ค่ะย้อนกลับไปเมื่อตอนปีสองห้าห้าเจ็ดถึงสองห้าห้าแปดคุณหนึ่งเนี่ยค่ะเป็นพนักงานบริษัท
ครับ
บริษัทแห่งหนึ่งค่ะแล้วเขาก็ทำงานอยู่ที่เนี่ยมาหลายปีมากๆแล้วด้วยความที่เขาเรียนเกษตรมาก่อนเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากไปทำเกี่ยวกับเรื่องสวนจัง
อืม
เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยที่อยู่จังหวัดพิจิตร
ครับ
ได้ทำไร่ทำนากันแล้วน้อยมากที่จะทำสวนเขาได้มีโอกาสไปรู้จักกับบุคคลท่านหนึ่งค่ะขออนุญาตเป็นเรียกว่าเพื่อนของคุณอาละกัน
โอเค
ได้มีการเหมือนชวนกันไปว่าเขาเนี่ยเหมือนเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคะคล้ายๆกับนายหน้านะที่แบบว่าไปรับงานจากสวนนี้ไปดูแลสวนนี้สวนนั้นสวนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อทำตั้งแต่แรกขั้นตอนแรกเลยคือปลูกเอ่อผลิดอกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ออกมาเป็นผลิตเอ่อผลิตผลที่ออกมาเป็นในเชิงของผลไม้
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือว่าลำไยแล้วก็ผลไม้อื่นๆอีกต่างๆเขาก็ได้มีโอกาสตัดสินใจที่โอเคเขาเห็นแนวทางแหละว่าเขาอยากจะไปลองจริงๆเพราะว่าเขาอยากได้ความรู้นำมาปรับเปลี่ยนบ้านของเขาให้มากลายเป็นสวนด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ
เขาก็ได้ตกลงกันว่าโอเคงั้นเขาขออนุญาตลาออกจากที่นี่เพื่อไปในจังหวัดจังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออกไปดูงานไปศึกษาในตอนที่เขาไปเนี่ยค่ะเขาก็ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรตั้งแต่แรกๆเขาก็ให้ไปดูงานด้วยกันกับเพื่อนของคุณอานี่แหละไปดูงานหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นสวนคนนู้นสวนคนนี้สวนใครไปเรื่อยแล้วต้องตะเวนไปดูทั้งหมด
ครับ
สามถึงสี่ จังหวัดด้วยกันไม่ได้มีแค่สวนเดียวที่จะไปดูค่ะ ในขณะที่ไปดูสวนเนี่ยก็จะพบกับสวนสวนหนึ่งที่เขาเอ่อเหมือนปลูกทุเรียนกับลำไยในสวนนั้นพี่ออก
อืม
แล้วจะเจอครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะที่มีคุณตาคุณยายมีคุณแม่และอีกหนึ่งท่านคือคุณจุ๋ม
อืม ครับผม
ก็ในขณะที่เข้าไปก็มีการเหมือนพูดคุยว่าเราอยากได้เอ่อผลไม้ตามฤดูกาลนะเป็นแบบนั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆตามที่เอ่อเราต้องจะต้องส่งมาเหมือนแบบว่าออกสู่ตลาดอะไรเงี้ยค่ะเพื่อขายเนาะคุณหนึ่งเนี่ยก็รับดูแลหน้าที่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยยันขั้นตอนสุดท้ายคือเขาเรียกว่าอะไรอะคะตัดผลไม้นั้นออกมา
อืม อา
เพื่อนำไปจำหน่ายหรือว่าเป็นขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีลูกน้องหลายๆทีมเนาะคุณหนึ่งเขาก็เข้าไปดูค่ะไปดูแล้วก็โอเคตัดสินใจก็ว่าจะทำนู่นทำนี่แต่อะไรจนได้มีโอกาสพูดคุยสนิทชิดเชื้อกับครอบครัวนี้มากขึ้น
อืม อืม
แล้วคุณหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้พักที่บ้านหลังนั้นนะคะจะเป็นพักที่เกี่ยวกับเหมือนเป็นไม่เชิงหอพักแต่เป็นห้องของเขาที่ไม่ห่างไกลจากบริเวณแถวๆนั้นมาก
อืม
อ่าใช้เป็นห้องพักละกันห้องของคุณหนึ่ง
ครับ
อย่างที่น้องบอกไปครอบครัวนี้สนิทกับคุณหนึ่งมากแล้วมีคุณจุ๋มเนี่ยที่สนิทกับทางคุณหนึ่งเป็นการส่วนตัวมากๆเหมือนเป็นการพูดคุยแล้วถูกคอกันพี่ออก
อืม อืม
คุณจุ๋มเนี่ยเขาก็เลยแวะเที่ยวไปเที่ยวมาห้องของคุณหนึ่งบ่อยครั้งในตอนเช้าตรู่เนี่ยค่ะคุณหนึ่งจะมากับทางพวกอาหารของกินอะไรพวกนี้ตกตอนเย็นคุณหนึ่งเอ่อคุณจุ๋มขออภัยค่ะตกตอนเย็นคุณหนึ่งเนี่ยได้กลับมาจากทางสวนแล้วมาพักที่ห้องคุณจุ๋มเนี่ยก็มาที่ห้องพร้อมถือแอลกอฮอล์มาให้ดื่มกันพร้อมกับกับแกล้มอื่นๆกับข้าวอื่นๆแล้วมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมจนสนิทมากกันขึ้นไปกว่าเดิมหลังจากนั้นนะคะคุณเอ่อคุณหนึ่งกับคุณจุ๋มเริ่มสนิทชิดเชื้อกันแล้วเนาะ
อืม โอ้โฮ อืม ครับ
เขาก็ได้มีการแบบว่าทำสวนทำไร่ทำนาเพราะว่าคุณจุ๋มเนี่ยเพิ่งจบเขาเรียกว่าจบการศึกษาของระดับชั้นปริญญาตรีมา
อืม
แล้วไม่มีความรู้เรื่องสวนเลย
อยากมาหาประสบการณ์
ถูกต้องแล้วเนี่ยเป็นสวนของเขาด้วยแต่เขาไม่มีความรู้เขาก็เลยแบบว่าอ่ามาช่วยคุณทั้งคุณหนึ่งทำด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม ครับ
ก็อย่างที่น้องบอกสนิทชิดเชื้อกันเพื่อนเพื่อนกว่าเดิม
อา
ทีนี้อ่าหลังจากนั้นคุณคุณอาของเพื่อนเขาเนี่ยค่ะได้เริ่มไว้ใจและให้คุณหนึ่งเนี่ยผสมปุ๋ยในการฉีดแต่ละทุกที่ไม่ว่าจะเป็นสวนของคุณจุ๋มเองหรือว่าสวนอื่นๆเองเขาเนี่ยต้องขับรถไปที่แถวจังหวัดเอ่อแถวมีนบุรีค่ะกรุงเทพของเรานี่เอง
อืม อืม ครับ
เพื่อนำการไปซื้อมาปกติเขาจะขับไปกับคุณเพื่อนของคุณอา
อืม
แล้วก็ตัวของเขาเองไปกันสองคนแต่ด้วยความที่สนิทกันกับคุณจุ๋มแล้วคุณจุ๋มก็เลยขอเพื่อนของคุณอาเนี่ยขึ้นรถไปด้วยมานั่งรถกันเป็นเพื่อนหลังจากนั้นได้มีการพูดคุยกันบนรถค่ะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนทั้งสองคนมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกัน
อืม
แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้มีแพร่งพรายไปถึงใครต่อต่อใครเลยนะเรื่องมันก็มีความรู้แค่เอ้ยรู้กันแค่สองคนนั้น
ครับ
ทุกอย่างดำเนินการไปเหมือนเดิมค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าเก็บดอกเก็บอะไรต่างๆนานาเพื่อปลูกให้มันออกมาเป็นผลผลิตที่งอกงามหลังจากนั้นค่ะพอเขามีความสัมพันธ์กันสองคนแล้วคุณหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาสได้กลับบ้านที่พิจิตรค่ะ
อืม ครับ
ได้กลับบ้านไปเอ่อเป็นระยะเวลาพักหนึ่งเลยแต่เขาก็กลับมาเหมือนเดิมแต่ครั้งที่เขากลับไปเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆที่คุณพ่อคุณแม่เขารู้สึก
อืม
ขึ้นเหมือนแบบว่าเรารู้ว่าลูกเราเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ทำไมครั้งนี้เขาไม่เป็นอย่างนั้น
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปใช่หลังจากที่เขากลับมาเขาอาจจะนึกถึงที่จังหวัดจังหวัดนี้ตลอดนึกถึงส่วนนี้อยากกลับที่จังหวัดนี้ตลอดไม่อยากกลับบ้านที่พิเอ่อที่พิจิตรเลยเขาจะมีความรู้สึกอย่างนั้นตลอดพี่ออกแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม อืม อืม
หลังจากที่เขากลับมาผลิตผลเริ่มเบ่งบานเขาเกณฑ์คนไปตัดนู่นตัดนี่ตัดทั้งทุเรียนทั้งลำไยอะไรเสร็จแล้วและหนึ่งสิ่งที่เขาชอบโปรดปรานมากที่สุดคือทุเรียน
อา
หลังจากที่เขาเอ่อเก็บผลผลิตมาแล้วแล้วก็เจ้าของสวนเนี่ยคุณแม่ของคุณจุ๋มเองก็ได้มีโอกาสแบบว่าได้มีการมานั่งพูดคุยกันในหลายๆเรื่องต่างๆนานาคุณแม่ของคุณคุณจุ๋มเนี่ยก็ได้หยิบทุเรียนหนึ่งลูกที่เก็บเอาไว้ให้เอ่อเก็บเอาไว้ให้คุณคุณหนึ่ง
อืม
เป็นการส่วนตัวเลยค่ะก็มีการพูดคุยแบบลูกล่อลูกชนกันไปเรื่อยๆพี่ออก
อือฮึอืม
จนคุณแม่คุณคุณหนึ่งปอกเสร็จปุ๊บแล้วให้ทั้งจานนั้นนะให้คุณหนึ่งกินคนเดียวโดยไม่ต้องแบ่งใครเลยคุณหนึ่งด้วยความที่เป็นผลไม้ที่ชอบคุณหนึ่งไม่ได้คิดอะไรกินหมด
อา เรียบร้อย
ซัดโฮกเลยเต็มทีเดียวหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยไปเรื่อยๆแล้วคุณแม่เขาได้พูดมาประโยคประโยคนึงค่ะว่าแม่เสียดายตาหนึ่งมีเมียซะแล้ว
อืม หือ
ถ้ายัง
อืม
ไม่มีแม่จะขอเป็นลูกเขยให้ลูกสาวแม่ที่ยังไม่มีแฟนลูกสาวของเขาก็คือคุณจุ๋มคุณจุ๋มได้ยินอย่างนั้นด้วยความเขินอายค่ะแม่แบบว่าเหมือนแบบโอ๊ยมองผู้ชายคนนี้มาให้ก็บอกโอ๊ยแม่เขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อา
แต่ด้วยความที่คุณหนึ่งเขาก็ได้ยินแบบนั้นเขาก็แบบ <laughs> ขำๆนิดหน่อยไม่ได้พูดอะไรกลับไปก็ทานขณะที่ทานทุเรียนไปด้วย
ครับ
ด้วยความนั้นหลังจากที่ทานทุเรียนไปเยอะและเริ่มรู้สึกว่าปวดปัสสาวะอยากเข้าห้องน้ำ
อืม อา
แล้วไม่เคยเข้ามาบ้านหลังนี้เลยนี่คือครั้งแรกที่เขาได้เข้ามาพูดคุยกัน
ครับ
เขาก็เลยขออนุญาตคุณแม่ไปเข้าห้องน้ำ
อืม
แล้วให้คุณจุ๋มเนี่ยพาไปในขณะที่เขาเดินไปเนี่ยค่ะมันต้องผ่านห้องของคุณแม่ที่เปิดประตูทิ้งไว้
อืม
ถ้าสมมติว่าเนี่ยคือห้องน้ำใช่ไหมทางฝั่งเนี้ยมันจะเป็นห้องของคุณแม่พี่ออกขวามือเราแต่เขาสายตาเขาดันไปเห็นบางอย่างในนั้นจะมีหุ่นที่มีหุ่นปั้นอ่ะสองคนผูกติดกันเอาไว้อยู่ในถาดรองถาดหนึ่ง
อืม โอเค อ้อ เออ ๆ
แล้วในบริเวณรอบๆนั้นมีน้ำมันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย คุณหนึ่งเห็นอย่างนั้นเขาก็ยังยังไม่ได้แบบโหวกเวกโวยวายแต่ก็มันมันติดใจเออมันติดใจอยู่เออมันก็อย่างนั้นอยู่แล้วคุณหนึ่งเขาก็เริ่มแบบสงสัยเขาก็เลยอ่ะโอเคเข้าไปในห้องน้ำหลังจากทำธุรกิจเอ่อปัสสาวะอะไรเรียบร้อยส่วนตัวเสร็จแล้วธุระส่วนตัวเขาออกมาจากประตูห้องน้ำปุ๊บคุณจุ๋มได้เข้ามาหอมแก้มเขาทันที
อืม อืม แปลก ๆ แล้วมันเฮ้ยแปลกแล้วเออ อืม อืม หือ
เริ่มแปลกแล้วเนาะแต่ก็ด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายเขาก็บอกเหมือนดุคุณจุ๋มไปว่าว่าอย่าทำอย่างนี้ถ้าหากแม่มาเห็นจะทำยังไงคุณจุ๋มได้ยินอย่างนั้นคุณจุ๋มงอนพี่ออก
อืม อืม
เดินออกมาก่อนงอนตุ๊บป่องเลยเดินออกมาก่อนคุณหนึ่งก็เดินตามมาจนก็กลับมายังจุดที่เขานั่งกินทุเรียนอยู่บริเวณตรงนั้นเขาก็นั่งคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วเขาก็ขออนุญาตกลับบ้าน
อืม
ในขณะที่เขากลับห้องเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยแค่รู้สึกเฉยๆแล้วแบบว่ายังใจเนี่ยยังติดขัดอยู่ว่าไอ้ถาดนั้นที่เราเห็นอ่ะมันคืออะไรยังไงกันแน่
<tsk> เออ เออ ๆ ๆ
เขาก็งงรู้สึกแปลกใจและก็ยังเอะอยู่อยู่ตรงนั้นตลอดเวลาแต่ก็มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่อ๊อฟอย่างที่หนูบอกเขาจะขับไปที่ต่างจังหวัด
อืม
ที่บ้านเกิดเขาอยู่แล้ว
ครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่เขากินทุเรียนอันนั้นไปแล้วเขาได้กลับบ้านที่พิจิตรอีกหนึ่งครั้ง
อืม
ในขณะที่เขากลับบ้านที่พิจิตรเนี่ยค่ะเขาที่อย่างที่หนูบอกเขามีลูกมีเมียอยู่แล้วเนาะแต่พอเขาถึงที่พิจิตรอ่ะเขาไม่ได้เข้าไปหาลูกหาเมียคนแรก
อืม อืม
เขาไปหาพ่อกับแม่
อืม
แล้วขอกับพ่อกับแม่ว่าขอนอนที่นี่ยังไม่อยากไปที่นู่น
ไม่อยากกลับไปหาเมีย
ใช่ไม่อยากกลับไปหาเมียหาลูก
อยากนอนกับแม่ก่อน
ใช่อยากนอนกับพ่อกับแม่แต่สิ่งหนึ่งที่พ่อแม่เขาอย่างที่หนูบอกเริ่มมีอาการผิดปกติตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปแหละ
อา อืม
ครั้งนี้ยิ่งชัดหนักกว่าเดิมว่าทำไมไม่ไปหาเมียหาลูกเลยล่ะเพราะปกติแล้วเวลาเขากลับมาที่พิจิตรเนี่ยเขาจะไปหาลูกหาเมียเขาก่อนก่อนที่เขาจะมาหาแม่
เออ ครับ
อืมเริ่มมีอะไรผิดแปลกสงสัยแหละแล้วในขณะที่เขาอยู่อย่างเงี้ยเขาก็แวะเวียนไปหาลูกหาเมียเขาแต่ก็ไม่ได้อยู่นะจะใช้ข้ออ้างกลอุบายต่างๆว่าต้องกลับเอ่อสวนเขาแหละต้องไปที่สวนเขาแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีข้ออ้างอย่างนี้ตลอดจนวันสุดท้ายที่เขาอยู่แม่เขาบอกว่าหนึ่งเอ่ออยู่ที่สวนน่ะลูกเจอสารอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายแม่ต้มอันนี้ให้นะลูกเอาไปกินระหว่างทางขณะขับรถแม่ก็พูดอย่างนี้เขาก็ขณะขับรถเขาก็กระดกดื่มตลอดทางเลยกระดกตลอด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 
อืม ครับ
จนหมดไปสองขวด
อืม
ไม่ทราบว่าน้ำอันนั้นคืออะไรแต่แม่พูดแค่ว่ามันเป็นน้ำล้างจืดที่ล้างสารลูกกินไปเยอะๆกินไปเลย
นึกว่าแม่หวัง แบบแม่หวังดี
ใช่แม่หวังดีกินไปเลย
อา ช อ่า ล้างสารพิษอืม
เออล้างสารพิษแต่สุดท้ายเขาก็กินไปแล้วเขาก็กลับมาถึงที่จังหวัดอ่าจังหวัดนั้นอะช้าสวนช้าเพราะว่า
อืม
เอ่อคุณจุ๋มเนี่ยรออยู่หน้าบ้านเพื่อจะทานข้าวด้วย
อา
คุณจุ๋มทำเห็นแบบนั้นว่ามาช้าคุณจุ๋มก็เริ่มงอนพี่ออก
อา ธรรมดาผู้หญิงอา
เออเริ่มงอนแต่เขาก็แบบว่าด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายเนาะเขาก็ง้อจนสำเร็จก็อะไรกันต่างๆนานาก็กินข้าวทำอะไร
อืม อืม ครับ
แล้วก็เขาก็เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆพี่ออกจน
อืม
มันมีอยู่วันนึงเขาเนี่ยเป็นคนที่นอนตื่นเช้าแบบตีห้าเนี่ยตื่นออกมาแล้วตื่นมากวาดนู่นกวาดนี่ทำอะไรต่างๆนานาแต่วันเนี้ยเป็นวันที่เอ่อมันแปลกๆสำหรับเขาคือตอนนั้นอะเป็นเวลาตีสี่แล้วมีคนเข้ามาที่ห้องของเขาแล้วมานอนข้างๆมานอนกอดมานอนอะไร
อือฮึ อืม
ซึ่งพอเขาหันไปนั่นคือคุณจุ๋ม
ครับ
ผลสุดท้ายทั้งชายและหญิงอยู่ด้วยกันในเวลาแบบนั้นมันก็เรียบร้อยตามปกติที่มันเป็นเนาะค่ะหลังจากที่เขามีอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ยังนอนกันอยู่ช่วงนั้นเป็นเวลาแปดโมงเช้าคุณคุณอาของเพื่อนเนี่ยเขาเพื่อนของคุณอาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันแปลกๆว่าทำไมคุณหนึ่งไม่ตื่นมาสักที
อืม
ทำไมไม่ยอมลุกขึ้นมาเขาก็เลยเข้าไปบริเวณเอ่อห้องเห็นรองเท้าผู้หญิงที่อยู่หน้าห้องเขาก็เลยเปิดประตูพรวดเข้าไปสรุปสุดท้ายเห็นคุณหนึ่งกับคุณจุ๋มนอนไม่ใส่เสื้อผ้ายังไม่ทันได้ใส่เสื้อผ้าเลยตื่นกันขึ้นมา
อืม
หลังจากนั้นเกิดเรื่องใหญ่โตมากพี่ออก
ครับ
ว่าเขาเนี่ยไปมีอะไรกับลูกสาวเขาแหละคุณต้องรับผิดชอบนะทางฝั่งแม่ผู้หญิงก็ให้รับผิดชอบอย่างงู้นอย่างนี้ต้องมาเป็นลูกเขยอะไรต่างๆนานาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาถูกด่าตั้งแต่แปดโมงเช้ายันค่ำอ่ะพี่ออกว่าทำไมถึงไปมีอะไรอย่างนี้อยู่งูอะไรต่างๆนานาตามผู้ใหญ่อะเนาะที่แบบเหมือนแบบได้ลูกสาวเขาแล้วเราต้องอะไรกันไงกันบ้างเขาคิดเขาหลังจากที่เขาคิดหลังจากนั้นอะที่โดนโดนว่าเสร็จอะค่ะเขาก็กลับมานอนคิดที่ห้องไม่รู้อะไรอยู่ๆเขาตัดสินใจเก็บของทุกอย่างในห้องแล้วขับรถกลับที่บ้านเลยที่พิจิตร
อืม เออ อืม ครับๆ อืม ที่พิจิตรอา
อืมเก็บทุกอย่างกลับไปเลยแล้วหลังจากนั้นอะมีสายโทรศัพท์โทรมาหาเขาจนสายไหม้อะพี่ออก
เออ เยอะมาก
เยอะมากๆจนแบบพอรับสายก็จะถูกว่าตลอดว่ามึงไปไหนอะไรยังไงโดนโดนด่าตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบพยายามที่จะไม่ใส่ใจจะพยายามจะแบบไม่รับสายนี้เพราะว่ารู้แล้วว่ายังไงถ้ารับสายเนี้ยคือเป็นบ้านของคุณจุ๋มแน่นอนที่จะโทรมาว่าว่าฟันแล้วทิ้งเหรอ
อือ ๆ ๆ อืม อือๆ
ไปไหนทำไมทำไมไม่กลับมาต้องมารับผิดชอบต้องมารับผิดชอบเขาเดี๋ยวนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ๆๆไม่รับผิดชอบ อา ครับ
ต้องมารับผิดชอบจริงๆเลยไปไหนทำไมถึงต้องทำกับลูกสาวเขาแบบนี้ลูกสาวเขายังไอ้นี่อยู่เลยนะยังเด็กอยู่เลยมารับผิดชอบอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยคุณหนึ่งไม่สนใจ
อืม
เอ่อ ไม่สนใจกับปะทางที่เขาพูดที่เขาด่าหรือว่าโทรศัพท์เขาก็ขับรถมาถึงบ้านในขณะที่เขาขับรถมาถึงบ้านเขาไม่ไปหาลูกหาเมียตามที่หนูบอก
อืม
มานอนบ้านแม่เหมือนเดิม
ครับ
ค่ะแล้วสิ่งผิดปกติหลายๆอย่างมันก็ได้เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่เขามานอนบ้านแม่เนี่ยค่ะฝั่งนั้นก็ยังไม่ยอมนะโทรมาหาตลอดเขาแต่เขาอะไม่รับแต่สิ่งมันผิดปกติคือเขานอนอยู่คืนคืนนึงพี่ออก
อืม อืม
เขารู้สึกเขามีรอยเหมือนอะไรกัดบริเวณตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ?
นี่บริเวณนี้
เออ
ใช่บริเวณนี้เลย
โอเค
กับตรงขาขาเขาเรียกว่าอะไรขาหนีบขาหนีบเราสองรอยรอยจ้ำเขียวเลือดอะไรอย่างนั้นเลยอะเป็นแบบนั้นลักษณะแบบนั้นเลย
ขาหนีบ เหมือนฟันกัด เงี้ยเหรอ?
ใช่
เออ
แล้วมีรอยเขียวช้ำแบบนั้นจนเหมือนเลือดจะซิบออกมาเลือดจะออกเจ็บมากแต่เขาก็ไม่คิดว่ามันคืออะไรเขาอาจจะเป็นไปโดนอะไรมาหรือเปล่าเขายังไม่ได้คิดจนมันมีความผิดปกติคือมีคนข้างบ้านที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมาหาอืมมาหาเขาก็โดเอ่อมาแตะตัวร้อน
ครับ อืม อืม หือ
ร้องโหวกเวกโวยวายพี่ออก
เออ
มันร้อนเหมือนเราถูกท่อรถอะ
เหมือนไฟ เออ ท่อรถ
ใช่นาบแบบนั้นเลยสมมติว่าจับตรงนี้ร้อนขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คุณเขาก็เริ่มผิดปกติแต่เขาก็ยังใช้ชีวิตดำเนินต่อไปจนเขาได้ไปทำงานในเหมือนโรงงานกลึงแห่งหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับญาติญาติเขานั่นแหละเขาก็ได้ไปทำจนมีผู้หญิงคนนึงมาพูดว่าหนึ่งทำไมทุกวันนี้เหมือนไม่สดใสเลยไม่ยิ้มเลยโดนคุณไสยมาหรือเปล่าหน้าดำคล้ำนะ
อ๋อ
มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าช่วงเนี้ยลองไปหาเอ่อหาพระหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เริ่มแปลกใจเริ่มสงสัยแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขากลับมาที่บ้านพอเขากลับมาแล้วเนี่ยค่ะเขาก็เอ่อใช้ชีวิตตามปกติ
ครับ อืม
ก็ขี่มอไซค์ไปนู่นไปนี่อะไรทำอะไรใช้ชีวิตตามปกติ
ครับ
จนมีพระรูปหนึ่งค่ะ
อืม
ที่เหมือนคนขับรถเนี่ยพาหลงเข้ามาในหมู่บ้านเขาพี่ออก
อือ ๆ
ได้ไปพักสำนักสงฆ์ในหมู่บ้านของเขา
ครับ
แล้วพ่อเขาเนี่ยได้มีการไปพูดคุยเป็นการส่วนตัวว่าแบบเออท่านมาจากไหนมาจากอะไรยังไงได้คุยกันแล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่คุณหนึ่งเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าพระรูปนั้นพอดี
อืม
อยู่ๆพระบอกว่าเดี๋ยวเองไปตามผู้ชายคนนั้นมาหน่อยนะ
บอกกับลูกศิษย์
บอกไม่บอกกับ
ใช่ไหม บอก หรือบอกกับพ่อ
บอกกับพ่อว่าเองไปตามผู้ชายคนนั้นมาหน่อยนะ
อา อืม
มันเหมือนมีอะไรครอบมันอยู่เป็นสิ่งที่ไม่ดี
อุ๊ย
พระพูดอย่างนี้
เออ
จนพ่อเขาก็เริ่มพูดแบบว่าเล่าให้ฟังว่ามันมีอาการผิดแปลกมันมีการแบบนี้เกิดขึ้นพระเขาก็เลยไปให้เรียกมาให้ไวที่สุดไม่งั้นมันโดนเอาถึงตายเขาจะเสียชีวิตอะไรเงี้ยค่ะหลังจากนั้นพระเขาก็
อืม อืม
นั่งอยู่ในที่สำนักสงฆ์พ่อเขาก็ไปตามลูกชายเข้ามา
ครับ
แล้วเขาก็เล่าไปเบื้องต้นแล้วแหละคุณพ่อน่ะพอเข้ามาปุ๊บเขาก็นั่งจนพระบอกว่าเออเขาเอาหนักนะเขาเอาเองหนักนะเดี๋ยววันนี้ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวจะสวดมนต์ให้คาถาที่มันสามารถคุ้มครองเองไปได้ก่อนแล้วกัน
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเองค่อยตามอาตมามาไปที่วัดเพื่อไปทำการแก้ของรักษาในวันนั้นขออภัยค่ะในวันนั้นเขาก็จะบอกว่าเขาก็สวดคาถาอะไรต่างๆนานานี่แหละพี่แต่มันไม่ได้จบเพียงแค่ว่าพระจะพระรูปนั้นนะพระองค์นั้นนะจะช่วยเขาสำเร็จหลังจากที่เข้าขั้นตอนการรักษาเนี่ยค่ะทางบ้านเขาเนี่ยได้เหมือนเชิญร่างทรงมาหนึ่งร่าง
อืม
ที่สามารถเรียกดวงวิญญาณที่อยู่กับเขาที่ทำร้ายเขาหรือถูกส่งมาเข้าร่างแล้วไปคุยได้
อืม
มีหลายดวงวิญญาณมากคุณหนึ่งบอกมามันทั้งดื้อมันทั้งไม่ยอมและมันจะเอาชีวิตเยอะมากๆรวมถึงควายธนูที่มาอยู่ในตัวเขาด้วย
อืม เออ เฮ้ย
อืมคุณหนึ่งก็ได้ยินจากเอ่อร่างทรงเขาพูดไปเขาก็ทำการเหมือนพระก็ช่วยรักษาทำไปอย่างนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นระยะเวลาหนึ่งแหละ
เออ อืม
หมดไปกับให้เงินร่างทรงเนี่ยเยอะมากๆพี่ออก
ครับ
เพื่อรักษาให้ตัวเองหายจนต้องไปหาพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งอะค่ะ
อืม
เขาใช้วิธีการแก้เนี่ยคือการที่ต้องให้คุณหนึ่งไปหาสถานที่ที่เหมาะๆเป็นดินขุดหลุมฝังตัวเองอยู่ในนั้นไม่ไม่เชิงฝังหรอกขุดหลุมและเอาตัวเองเข้าไปนอนเหมือนศพอยู่ในนั้น
อืม
แล้วขั้นตอนสุดท้ายเอ่อในขณะที่เขานอนเนี่ยเขาต้องสวดคาถาที่พระอาจารย์ให้มาด้วยและขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเขาต้องเหมือนเอาน้ำมะพร้าวที่สัปเหร่อล้างหน้าศพทำแบบนั้นเขาก็ทำแบบนั้นจนเขาอ้วกพี่อ๊อก
เออ
อ้วกออกมาและกลิ่นมันเน่าเหมือนบริเวณตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยที่ที่ที่เขามีอ่ะมันกลิ่นเน่ามากจนเขาแบบน้ำตาไหลร้องไห้อ่ะว่ามันคืออะไรที่เขาเจอเหตุการณ์นี้มันคืออะไรยังไงกันแน่
อืม อื อ ๆๆๆ อืม
แต่เขาก็พอทราบมาแล้วแหละว่าใครเป็นคนทำ
รู้แล้วอืม
รู้และทราบแล้วค่ะเพราะว่าทางพระอาจารย์พูดแล้วก็พระอาจารย์ก่อนที่จะสำเร็จทุกอย่างอะไรต่างๆนานาเนาะพระอาจารย์ก็มาพูดว่ามันเป็นกรรมที่เองทำในชาติที่แล้วชาตินี้ที่เองเกิดมาเขาถึงมามาตามมาเล่นงานมึง
อืม
แล้วกูถามสองอย่างมึงจะแก้กลับไปหรือแก้สลายเลยพี่หนึ่งด้วยความที่เขาไม่ได้อยากแบบผูกติดกรรมอะไรกันอีกแล้วเขาก็เลยบอกว่าขอแก้สลายครับคือแก้ให้มันหายไปเลยไม่ต้องย้อนกลับไปหาฝั่งนั้นพี่ออก
ไม่ต่อกรรมกัน
ใช่
อืม
พระอาจารย์ก็บอกว่าดีที่เลือกแบบนี้
อืม
มันจะได้จบทุกอย่างพระอาจารย์ช่วยอย่างนี้มาถึงสองปี
อืม
เขาก็หายเสร็จสรรพพี่ออก แต่อย่างที่หนูบอกไปว่า
อืม
เขาเสียเงินไปกับร่างทรงเยอะมากๆ
อืม
เขาก็เลยต้องหลังจากที่เขาหายดีเนี่ย ลูกเมียเขาอะก็อยู่นะ อยู่ด้วยกับเขาตลอด แต่ก่อนหน้านี้ลูกเมียเขาจับตัวเขาไม่ได้
ครับ
เหมือนผู้หญิงคนนั้นที่แตะตัวแล้วร้อน ผู้ชายแตะได้ปกติไม่มีอะไร
ผู้หญิงแตะไม่ได้
ไม่ได้เลย ใครผู้หญิงคนไหนเข้าใกล้ไม่ได้เลย แต่แม่เขาแตะได้เท่านั้น
อืม
ผู้ชายแล้วก็แม่เขา ผู้หญิงคนอื่นไม่สามารถแตะตัวได้ เขาก็สู้อย่างเงี้ยมาเรื่อยๆจนครบสองปี แต่มันมีประโยคนึงที่เขาบอกว่า
อืม
เขาเหมือนคนที่มีชีวิตกลางคืน หรือแล้วก็กลางวันด้วย เพราะว่ากลางวันเขาไม่สามารถนอนได้ กลางคืนแม้หลับตาจะเห็นควายธนูเหมือนจะวิ่งเข้ามาชนเขาตลอดเวลา
เออ
ทำให้เขากลัวไม่กล้านอนไม่กล้าหลับตา แล้วเวลาที่หลับตาแล้วเจอเขาจะร้องไห้ร้องไห้ออกมาแบบนั้น
ตอนเนี้ยอยากรู้แล้ว ใครเป็นคนทำ ทำตอนไหน?
อืม คุณหลังจากที่คุณเอ่อคุณหนึ่งอาการหายดีเนาะเขาก็ได้ให้คำสัจจะกับเหมือนแบบวิญญาณพวกนั้นอะ
อืม เออ
ว่าเดี๋ยวเขาจะบวชให้เก้าวัน
ครับ
หลังจากที่หายดีเขาก็ยังไม่ได้บวชเพราะเงินเขาหมดเขาต้องไปหาเงินมาจุนเจือครอบครัวอะไรต่างๆนานาก่อน แล้วเขาก็ไปบวช หนูขอเอ่อให้เรื่องเนี้ยมันไปจบตรงประมาณนึงก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรื่องอื่นหนูจะย้อนเล่าให้ฟัง
อา
หลังจากที่คุณหนึ่งไปบวชเนี่ยค่ะเขาก็ได้ฝึกอะไรหลายๆอย่างแล้วจากบวชที่ให้คำสัญญาว่าจะบวชเก้าวันเนี่ย
อืม
บวชไปเก้าเดือน
ครับ
นานจนเขาสามารถฝึกอะไรบางอย่างได้จนเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็กลับมาอยู่ที่บ้านเพื่อสึกลาสิกขาออกมากลับมาอยู่ที่บ้านเพื่ออ่าไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขาที่เขามีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วประมาณนี้ละกันในเรื่องนี้แต่ขอย้อนกลับไปหน่อยว่าใครเป็นคนทำและถ้าโดนได้ยังไง
อืม เออใครบอก ใช่
นั่นก็คือครอบครัวของคุณจุ๋ม
ว้าอื
แม่ของเขา
อ ๆ ๆ ๆ
ของที่เขาเห็นวันนั้นคือแม่ของเขาได้ทำไปเสร็จสรรพเรียบร้อย
ที่ในห้องอะนะ
ถูกต้องค่ะที่เขาเห็นที่เขาเอะใจมาตั้งแต่แรก
โอ้โฮ
เขาถึงได้มีอะไรกับคุณจุ๋มก่อนที่เขาจะทานทุเรียนไปหนึ่งสิ่งที่เขาโดนมากระทำเต็มๆคือการที่ไปกินทุเรียนของบ้านหลังนั้น
เออ เออ
นั่นแหละสิ่งที่เขาโดนกลับมา
แสดง แสดงว่า เอ่อ คุณหนึ่งโดนไม่ใช่แค่ครั้งเดียวถูกไหม?
เขาทำใส่เรื่อยๆขณะที่ถูกแก้ของไปแล้วฝั่งนั้นก็ยังทำใส่
เออ
คุณหนึ่งพูดกับหนูหนึ่งประโยคว่าจากความรักที่มีให้กันตอนที่ไปทำสวนหรืออะไรต่างๆนานาที่ได้พูดคุยกัน
ครับ
มันกลายไปเป็นความเกลียดความชังและความแค้นถึงขั้นถึงขั้นจะเอาคุณหนึ่งตาย
อืม โอ้โฮ
นี่ค่ะ เรื่องนี้ แล้วก็หนูไม่ได้บอกไปเนาะ น้ำที่คุณแม่ต้มให้ที่เป็นน้ำ อ่า
ที่เหมือนกับจะ
ว่านรางจืดอะ
ล้าง ล้างพิษ ล้างพิษเออ
อืม นั่นไม่ได้เป็นน้ำรางจืด เขาแค่ออกกลอุบาย
อืม
จริง ๆ เป็นน้ำล้างเท้าพ่อกับแม่
เออ
เขาถึงมีสติ
อา
ในช่วงหนึ่ง
คือเหมือนคุณแม่อะก็ตะหงิด ๆ แล้ว
ถูกต้อง
เหมือนรู้ว่า <tsk> ลูกตัวเองอะโดนของ
ถูกต้อง
เออ
อืม
เลยคิดว่า อ้าว น้ำล้างเท้าของตัวเองเนี่ยน่าจะ
อืม อันนี้
ตามความเชื่อนะเออ
ใช่อ้อ หนูเล่าข้ามไปช่วงหนึ่ง ขออภัยค่ะพี่
อืม
ๆ มันมีช่วงที่ เอ่อ พอเขาทราบแล้วว่าเขาโดนคุณไสย อะไรอย่างเงี้ย เขาทำความเชื่อของไทยเรา หนึ่ง อย่าง คือเขาขอให้แม่หลังจากอาบน้ำเสร็จเนี่ยเขาขอลอดผ้าถุงแม่ก่อนเลย
อืม
เขาขออนุญาตแม่แม่ก็แบบว่าเฮ้ย
อาอืม
มันตลกหรือเปล่า มาทำอะไรอย่างงี้ แต่เขาบอกว่า เออ น่ะแม่ ขอ
อืม
ขอให้แบบว่า เออ ให้ ให้ลูกลอดผ้าถุงแม่เถอะ เขาก็ได้ลอดออกมา เนี่ยหนูก็
ครับ
หนูก็รู้สึกว่า อาจจะเป็นจุดนี้หรือเปล่า ทั้งน้ำล้างเท้าแม่กับ
อืม
เอ่อ ลอดผ้าถุงแม่ ทำให้เขากลับมามีสติเหมือนเดิม ไม่ไปลุ่มหลงในบ้านหลังนั้นอีกแล้ว ที่วันนั้นที่เกิดเหตุการณ์อะ อืม
แต่ดีอย่างตรงที่ว่าคุณหนึ่งอะไม่ต่อกรรมเว้ย
ถูกต้อง
คือถ้าต่อกรรมอะ พี่ว่าไม่จบเรื่องเนี้ย
อืม แล้วหนูจะบอกว่าคุณหนึ่งโกรธ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณอาของเพื่อน เพื่อนของคุณอามาก
อืมอือ
ๆ นะ เพราะเขาบอกว่า
ๆๆๆ
ทุกอย่างที่วันนั้นเขาถูกจับได้เหมือนเป็นการจัดฉากทุกอย่าง
ใช่ มันเหมือนบังเอิญนะ
อืม
เออ
เพราะปกติแล้วคุณอาของเพื่อนเนี่ยจะไม่เข้ามาใกล้บริเวณที่เขาอยู่เลย สถานที่เขาจะเป็นแบบรู้หน้าที่ของแต่ละคนเลย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่วันนั้นมันเถอะ เหมือนถูกจัดฉากว่า คุณจุ๋มเข้ามาในห้องตอนตี สี่ เพราะหลังจากมีอะไรกันเสร็จนอนปุ๊บ
ใช่
เห็นรองเท้าเปิดประตูมาเห็นเป็นฉาก ๆ อะไรอย่างเงี้ย
โวยวายนู่นนี่นั่นแล้วก็เหมือนกับ
อืม
จัดฉากเอาไว้เพื่อจะจับอะ
ถูกต้อง นี่แหละ เขาก็เลยรู้สึกว่า อยากฆ่าเพื่อนของคุณอาคนนี้จัง คุณอาของเพื่อนคนนี้มาก
อืม
ๆ เลย อะไรอย่างเงี้ย อยากฆ่ามาก ๆ แต่เขาก็ไม่ได้ เห ทำเหตุการณ์อย่างนั้นไป เขาก็ไปรักษาตัว
อืม
จริง ๆ มีประโยคสุดท้ายด้วยนะคะที่
ครับ
ที่คุณ คุณหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
อืม
ไหนนะ เขาบอกว่า
อืม
นี่คือประสบการณ์ตรงสัมผัสมาด้วยตัวเอง เรื่องราวรายละเอียดอาจไม่ครบถ้วนทั้งหมด เพราะมีบางส่วนในเรื่องราวไม่สามารถเอาออกมาอธิบายได้ และบางเรื่องอาจจะไปกระทบถึงผู้กระทำเขาได้ เพราะเขายังมีชีวิตอยู่ หากนำไปเล่าต่อโปรดเรียบเรียงให้เป็นนิทานก่อนนอนให้เพื่อนๆในหน้าไลฟ์สดฟัง ขอบคุณที่อ่านจนจบ โปรดซักถามหากไม่เข้าใจในข้อความส่วนใดนี้ นี่คือประโยคสุดท้ายจริงๆที่เขาได้ส่งมา
ขอบคุณคุณหนึ่งมากๆที่นำเรื่องมาให้คืนเผาผี
อืม
Ghost from Home ได้เล่าเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อเป็นอุทาหรณ์เพื่อให้ใครหลายคนฟัง
อืม ขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็อย่างที่น้องบอกไปตั้งแต่ช่วงเริ่มเล่าแล้ว หากน้องไม่ได้เล่าส่วนไหน หรืออะไรยังไง ต้องขออภัยด้วยจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าในเนี้ยที่คุณหนึ่งบอกว่ารายละเอียดไม่ครบถ้วน แต่น้องรู้สึกว่ารายละเอียดเยอะมาก ๆ แล้วนะพี่ออก
อืม
แต่บางอันมันไม่สามารถเล่ามาได้จริง ๆ บางคำที่คุณหนึ่งพิมพ์มาส่งให้ทางเราเนี่ย มันไม่สามารถออกอากาศได้ บางอันบางตอนเนาะ ต้องขออภัยจริง ๆ
แต่พี่เชื่อเชื่อเรื่องเชื่อเรื่องน้ำล้างเท้าแม่นะ
อืม
เพราะว่าพี่อ่ะทุกทุกทุกปีเลยวันแม่หรืออะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
พี่ก็จะล้างเท้าเอาเอากำมังเอาอะไรไปล้างเท้าแม่แล้วก็เอาน้ำตรงนั้นน่ะมารดหัวบ้างมาอาบบ้างอะไรบ้างล้างสิ่งอัปมงคล
อืม อืม อืม
ตามความเชื่อนะตามความเชื่อถ้าเราเชื่ออย่างนั้นนะฮะแล้วก็ขอขมาว่าสิ่งที่เคยทำทั้งกายวาจาใจ
ใช่ค่ะ อืม
อะไรต่างๆทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจขอให้แม่อโหสิกรรม
อืม
ด้วยเพราะว่าแม่คือพระสูงสุดพ่อกับแม่คือพระสูงสุดในบ้าน
ถูกต้อง
ยังไงก็แล้วแต่พี่นะสำหรับตัวเองให้แม่อิ่มก่อน
อืม อืม ค่ะ
ให้แม่อิ่มก่อนให้พ่อให้แม่อิ่มก่อนให้เขามีความสุขก่อน
อืม
ค่อยไปให้ความสุขค่อยไปให้คนอื่นอิ่มพี่คิดอย่างนี้
อืม ค่ะ ถูกต้อง ๆ
อืม
อืม
ขอบคุณนะครับคุณหนึ่งไสยศาสตร์มัดมือชกโอ้โหสุดๆอะไสยศาสตร์แบบโหดมาก
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผีความแค้นมันคูณทวีวันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมานจะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกันให้มันตายไปตามตามฉัน